คลิปนี้ก็เป็นการทำว่าวหลาใบครับ เนี่ยครับ แต่ได้ลงเว็บไปในคลิปก่อนแล้ว คลิปนี้ก็จะมาทวนกันทำว่าวหลาใบครับ ส่วนหมายนี้เป็นหมายปีกับเนี่ยครับ ต้องใจหมายสีเก๋ๆสีแดงๆครับตรงนี้ เรื่องความยาวนี่ก็ใจโดย62เซนติเมตรนะครับ นี่จะตรงนั้นครับ กันเองก็ต้องวัดไอ้ขากันก่อนครับไอ้เท้ากันก่อน ตรงอันนี้ครับ ส่วน เทคนิคการวัดก็เราต้อง จุดกึ่งกลางนี้ก็อยู่ที่ตรงโก้นี้หมดนี้ครับ จะที่ จะตามโก้ หมายไปกับที่ตรงหมายไปครับมันจะอยู่ตรงกลางนี้หมดนี้ กันเองเราก็ต้องเล่าให้เป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนครับเนี่ย แต่ตรงนี้เราให้เลี้ยวไปเลย นี่เราเป็นสี่เหลี่ยมให้เลี้ยวไปตรงนี้ใส่เลี้ยวไปนะ อันนี้ก็ที่กลางอาจารย์63 พินตรงโก้พอดี เดี๋ยวจะต้นการเล่าให้ดูนะครับอันนี้ ด้านตรงอันนี้ก็เป็นเตียงครับเตียงเราเหยียดอันนี้ก็เรายาวไปก่อนตอนที่เรามัด เราก็โกงไปปีกหลัง แล้วเราไปตัด มาดูกันเล่ากันเลยนะครับเทคนิคการเล่าครับ นี่ก็เนี่ยเราเป็นสี่เหลี่ยมก่อนครับ ที่ปลายก็เราให้เรียวไปเลยเหยียด เนี่ยแบบนี้ เลยจ่าๆเลย นี่ก็เราไอเรียวแบบนี้ครับ ปลายนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยเราไป ไอเรียวสี่เหลี่ยมไปเลยครับ ซึ่งทีนี้การติดต้องครับ เราก็ต้อง เราหลบเลี่ยมนี้กับเลี่ยมนี้ แล้วก็ ปลาจับจะปลาเราเลื่อนไม้ไปแบบนี้ครับเนี่ยไปแบบนี้จ้าๆครับ แล้วแบบนี้เลย ปุ๊บกลางหนึ่งเดี๋ยวเราเลี่ยมนี้เลยครับ เนี่ย แต่ก็เราเลี่ยมนี้เลยครับ เนี่ยครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาพลิกมาด้านนี้แล้วครับ เราเลี่ยมเลยครับ เนี่ยครับ จำมานะครับว่าต้องเราเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็เราไอเรียวเป็นสี่เหลี่ยมไปแต่ก็เราเลี่ยมครับ เนี่ย เลี่ยม ซึ่งขั้นตอนที่ร่องเราก็จับไม้ไปนี่ครับเดี๋ยวปลาอยู่ที่เดิมครับ แต่วางตรงนี้ ตั้งแบบนี้ครับตั้งปลา นี่เป็นการกูดนะครับ กูดไปเลย ตั้งเลยครับกูดเลย แบบนี้เลยครับ ต้องกูดแบบนี้ครับ มันจะเรียบ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกัน คุณหลบเลี่ยมก่อนนะครับ ให้เอาไปเลย แบบนี้ครับ ตัวนี้ครับเราต้อง จากตรงกลางนี้ครับ ก็จะรับเม็ดวัดไปเลยครับ นะครับ นี่ออกรอยริบร่องครับ ตรงกลางก้อครับให้ดูเควสเบสพอดีครับ ตรงกลางก้อนี้ เดี๋ยวเราก็จะปักดินท่อขี้เรื่อยๆ กลาง ครับ นี่อยู่ตรงกลางนี่ครับ วางปลาแบบนี้ครับแล้วก็ตั้งครับ กลางนี้อย่างนักเลยครับโลกกลางนี้ โลกกลางที่มัน หนักกว่าครับอันนี้เราก็ลบไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ตรงนี้เราลบไปเลยครับ ก็แรกๆครับ ในแบบนี้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวครับ ก็อย่าไปยิบตรงมือก่อนครับ โอเคครับนี่อะไรครับบัวเนี่ยครับ20 บาทเองครับ <laughs> บัวเนี่ย แต่แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยครับกวัด นะครับ ตรงนี้ครับ ประมาณ2 มิลนะครับติดปลาย ประมาณ2 มิลครับแต่เรามีนี่วัด มันจะแน่นอนครับ ดูนี่วัด อันนี้ประมาณ2 มิลนะครับ ปลายนี้ก็เหมือนกันครับเรา นี่ครับ พูดแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็คูดครับ ก็วัดนี้เหรอ นะครับ ไอ้จงมินเต่าๆนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เล่าจากนี้ครับ หลังไปเรื่อยเลี้ยวไปต้นตึ้งปลายครับ ครั้งนี้เราก็เลยครับ แล้วไปเราก็เต็งจังไว้ครับ จากการนี้หนึ่งนักเราก็ลบไปเลยครับ เต็งจังวัดไปครับ เดี๋ยวเรากลางนี้ เราไปกับที่เราแต่งกูดไปมั่งอะไรครับ เนี่ยกับตรงดาวแบบนี้ครับตรงอะไรแบบนี้ครับ แต่มันเอียงไปนิดกาโลกอีกเล็กนิดนึงครับ เนี่ยครับ ตรงนั้นที่ติดตั้งที่ลุ่มไม่ปัดมาครับ นี่ครับตรงไหนแบบนี้ครับ โอเคครับนี่ครับ ที่กรงนี้ ที่กรงผมปีกขอลาไปครับ เราไอเดียวแบบนี้ไปเลยครับเราไอเดียวไป เราไม่ต้องดัดกรงแบบนี้งามดัดครับดัดแบบนี้ไม่ได้ครับ เวลาเราไปขึ้นกรงมันจะเป็นดัดอัตโนมัติครับ ช่วงเวลาเรามัดที่โครงที่กลางนี้ครับนี่ที่กลางนี้ยังไม่ได้เราที่แต่ว่าเรามัด นี่ครับปิ้วนี้ปิ้วนี้มัดแบบนี้ครับมัดตั้งแบบนี้ครับ ตั้งมัดแบบนี้ครับแล้วมัดปิ้วนี้ แล้วดึงขึ้นโครงนี้มาตัวนี้ครับ มันจะแก้งครับ แบบนี้ครับ ปลายนี้ นี่การเล่า หัวปีกหัวลาเบยนะครับ ส่วนไอ้ ปีกหลวงนึงนี้ก็ เราเหมือนกันครับเราเหมือนแบบนี้กันครับ แต่ว่าปลายนี้